สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ช่องการติดต่อนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สอง แปด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สอง แปด นะคะ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการละ สามร้อย บาทค่ะ มาชมพระกันค่ะ มี สิบ รายการนะคะ เป็นพระสมเด็จทั้งหมดเลยนะคะ รายการแรกค่ะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สามค่ะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการสุดท้ายนะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ